Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเซลล์นางอยู่ที่เอกออโต้คาร์นะคะ วันนี้นางก็มีรถเก๋งอีโคคาร์สุดประหยัดน้ำมันนะคะ มารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ เป็นเจ้าคันนี้เลย NISSAN ALMERA หนึ่งจุดสอง วี แอล ตัวท็อปสุดปี สองพันสิบสอง ค่างวดอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย เท่านั้น โอ้โหผ่อนถูกมากๆเลย และที่สำคัญออกง่ายอนุมัติไวออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ เอกลักษณ์โดดเด่นที่ลงตัวนะคะ มาพร้อมกับสีเทาเข้มรอบคันสวยมากๆเลยนะคะคันนี้กระจังหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบโครเมียมโลโก้นิสสันนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ในส่วนของไฟส่องสว่างคู่หน้านะคะ เป็นแบบ multi-reflector ฮาโลเจนนะคะ มาพร้อมกับไฟสปอตไลท์คู่หน้าด้านล่างแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของตัวล้อของเขานะคะ ก็จะเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ขอบขนาด สิบห้า นิ้วค่ะ ตัวยางสามารถใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูด้านท้ายของตัวรถกันบ้างดีกว่านะคะ ด้านท้ายของเขาเนี่ยนะคะก็ออกแบบมาเป็นทรงสปอร์ตเท่ไม่ซ้ำใครเลยนะคะ ไฟท้ายนะคะสวยมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งสปอยเลอร์ที่ติดตั้งมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ สาม ตรงกลางเลยนะคะทุกคนนะคะไปดูภายในตัวรถกันเลยดีกว่านะคะ โอ้โห ภายในของเขาเนี่ยนะคะออกแบบมาเรียบหรูดูแพงมากๆเลยนะคะ มาด้วยลุคสีดำเข้มเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวเบาะของเขาเนี่ยนะคะก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำออกแบบโอบกระชับรับสรีระนั่งได้สะดวกสบายกันเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction สามารถปรับโหมดเพิ่มเสียงลดเสียงได้ที่ตัวพวงมาลัยเลยนะคะ และในส่วนของแผงควบคุมกลางของเขาเนี่ยนะคะก็จะมีในส่วนของหน้าจอทัชสกรีนนะคะ มีเครื่องเล่น ซี ดี วิทยุ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี แล้วก็บลูทูธอีกด้วย แล้วก็หน้าจอสัมผัสบอกเลยว่าครบเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ ฝั่งคนนั่งข้างแล้วก็ที่พวงมาลัยคนขับนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ค่ะ ไม่ว่าจะใกล้หรือไกลพร้อมไปกับคุณลูกค้าในทุกๆที่แน่นอนนะคะ หากใครที่สนใจนะคะ NISSAN ALMERA คันนี้นะคะ ก็ผ่อนอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย เท่านั้นนะคะ ติดต่อมาได้ตามช่องทางที่ขึ้นมาด้านนี้ได้เลยค่ะ วันนี้นะคะนางต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในรีวิวคันหน้าว่าจะเป็นคันไหนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ